Said, hold up, wait a minute, something ain't right.
แม้ว่าเจโรสจะเตือนนักเตือนหนานะครับก็ไม่สามารถห้ามความอยากรู้อยากเห็นของพระเอกได้เลย ให้เราไปที่เกวียนของโรสตอนเช้าได้เลยนะครับเช่นเคยครับหลังจากนี้เนี่ยมันจะมีซีนว่าปิวมากมาย ผมจะขอรวบรัดแล้วกันอ่ะตัดเข้าเรื่องนะครับไอ้พระเอกของเราเนี่ยเขาก็จะเข้ามาเค้นข้อมูลกับปีศาจเนี่ยแหละซึ่งก็ได้รู้ว่าแผนของโรสเนี่ยนะที่จะกำจัดปีศาจคือการให้เราเนี่ยไปซุยมุยละกายกับน้องปีศาจเว้ยเพราะว่านางคิดว่าเรานะครับผมมีสายเลือดของนักสู้ปีศาจจากเมืองโฟลนะครับผมขยายความนิดหนึ่งนะฮะคือชาวเมืองโฟลเนี่ยเขาช่ำชองในการปราบปีศาจนะครับมาแต่เนิ่นนานแล้วนะแต่ปีศาจสาวเนี่ยเขาก็บอกว่าการที่เราเป็นปีศาจเนี่ยสามารถสัมผัสถึงสายเลือดชาวเมืองโฟลได้เป็นไมล์ๆนุ่นและเธอไม่สามารถสัมผัสสายเลือดโฟลในตัวเราเลยแม้แต่น้อยไอตัวเอกของเราก็พูดออกไปนะครับสิ่งที่ฉันต้องทำตอนนี้ก็คือการยิงซูจิคุงของฉันเนี่ยใส่เธอเพื่อล้างคำสาปก็เท่านั้นเองแต่ปีศาจสาวเนี่ยก็ยังบอกอีกว่าแม้ว่าเธอจะอยากเล่นเสียวกับเรามากขนาดไหนก็ตามแต่โรสเนี่ยกลับไม่อยากให้เราทำอย่างนั้นเพราะเธอเองก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับปีศาจเช่นกันนะครับผมได้ยินอย่างนี้แล้วก็เป็นการเปิดปมนะครับว่าอ้าวเฮ้ยหมายความว่ายังไงวะปีศาจอย่างนั้นเหรอหมายความว่ายังไงกันแน่แต่ปีศาจเสียวก็ปฏิเสธที่จะพูดต่อนะครับนั่นคือทั้งหมดที่เธอจะได้ยินจากฉันฉันแทบจะทนรอฟังโรสอธิบายให้นายฟังว่าเธอนั้นดีกว่าฉันยังไงไม่ไหวแล้วสิ ตัวเอกของเราเนี่ยครับก็ตัดสินใจที่จะเลิกคุยกับนางพอเดินออกมาจากเกวียนเราก็จะบังเอิญไปเห็นลุงเจฟนะครับที่แอบมาด้อมๆมองๆแถวนี้ในใจของลุงเจฟเนี่ยก็กะที่จะแบบเดินเข้าไปแปลงเหล็กใส่พระเอกละเพราะคิดว่าตัวเองยังไงก็ชนะได้แต่คิดว่าเอ๊ะมันไม่น่าคุ้มกันเพราะว่าเสี่ยงโดนปีศาจเข้ามาจัดการอะไรเงี้ยนะครับตัดมาทางฝั่งตัวเอกนะครับตัวเอกก็คิดว่าถ้าเธออยากให้เราช่วยจริงๆเนี่ยเธอก็ต้องบอกทุกอย่างให้เราได้รับรู้ในที่นี้หมายถึงน้องโรสนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรากดข้ามไปตอนเย็นได้เลยนะครับกดไปที่ประตูด้วยนะครับโรสก็จะออกมาจากเกวียนแล้วต่อว่าเรานะครับว่าทำเวททำไมนายถึงยังมาเจอปีศาจอีกเธออยากตายมากหรือยังไงไอตัวเอกเราเนี่ยก็บอกให้โรสใจเย็นๆรอบที่แล้วเนี่ยที่มันพลาดท่าเป็นเพราะว่ามันไม่รู้ว่ายายนั่นเป็นปีศาจเฉยๆรอบเนี้ยมันรู้อยู่เต็มอกและไม่มีทางที่จะหลงกลยายนั่นหรอกหลังจากนั้นพระเอกของเราก็ได้ขอให้เจโรสนะครับเล่าทุกเรื่องให้ตัวมันฟังเจก็เลยบอกให้เราเนี่ยเข้าไปนั่งรอในเกวียนนะครับเธอจะอธิบายเรื่องราวของเธอนะครับผ่านไพ่ทาโรต์ให้เราฟังนะครับผมซึ่งเราจะไปกันแบบสับๆจับตูดกันเลยนะครับทุกคนสมัยที่เธอยังสาวยังสวยยังคงเป็นเด็กวัยรุ่นน่ารักสดใสนะครับเธอค้นพบว่าตัวเองเนี่ยชอบการทำ potion เอามากๆและอยากที่จะผจญภัยไปในโลกกว้างเจอคนใหม่ๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแม้ว่าคุณภาพ potion ของเธอจะแย่นะครับจะไม่ได้แบบเจ๋งมากเท่าไหร่แต่นางขายเก่งมากครับไม่ถึงปีเนี่ยเธอก็ซื้อม้าได้หลังจากนั้นเธอก็ได้แปลงร่างเป็นหมอยาผจญภัยนะครับผมจนมาวันหนึ่งเธอได้มีโอกาสไปเจอกับผู้ชายปริศนาคนหนึ่งนะครับในหมู่บ้านเล็กๆในขณะที่เธอกำลังขายของอยู่เนี่ยไอ้หมอนั่นก็ยืนมองอยู่จากมุมหลืบของเมืองนะครับผมในจังหวะที่ชาวบ้านเนี่ยต่างพากันแยกย้ายกลับบ้านนะครับผมเธอกำลังจะเก็บข้าวเก็บของกลับบ้านไอ้หมอเนี่ยก็เดินเข้ามานะครับมายื่นข้อเสนอที่ไม่สามารถปฏิเสธได้กับน้องโรสชายปริศนาได้ไล่เวทเผาหนังสือโรสนะครับแล้วบอกว่า ฉันเรียนวิชานี้มาจากหนังสือเวทมนต์สุดแลนะหนังสือที่สามารถพัฒนาความสามารถในการปรุงยาให้กับเธอได้หนังสือที่ฉันพร้อมจะยกให้กับเธอถ้าเธอต้องการมันโรสสนใจมากครับและได้ยินยอมเซ็นสัญญากับชายปริศนาคนนี้ทุกอย่างที่เจ้าหามาได้ครึ่งหนึ่งจะต้องเป็นของข้าชายปริศนาเขาว่าอย่างนี้นะครับเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกับหนังสือเล่มนี้นะครับฟังดูนะก็ไม่แย่ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าหนังสือมันได้ผลจริงเราขายได้เยอะจริงๆเนี้ยเงินมันก็ไหลมาเทมาถูกไหมก็น่าจะพอได้อยู่นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเธอยอมรับว่าตัวเองนั้นยังเป็นวัยรุ่นนะฮะยังห่ามและยังโง่นะครับก็เลยยอมตกลงกับข้อสัญญานี้หลังจากนั้นเธอก็คอยจ่ายส่วนแบ่งรายได้ให้กับอาบูนะครับลืมบอกไปว่าผู้ชายคนนี้เขาชื่อว่าอาบูเนาะเธอได้ใช้ชีวิตแบบกินหรูอยู่สบายอยู่เป็นปีเศษๆนะครับจนเธอได้พบรักกับชายคนหนึ่งฮะเธอบอกว่าเธอรักกันมากรักกันมากชนิดที่แบบอยากจะแต่งงานจะอยู่กินด้วยกันไปตลอดชั่วชีวิตของเธอเลยผ่านไปได้ไม่นานนะครับอาบูก็ได้เข้ามาเก็บส่วนแบ่งของเขาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าครั้งนี้สิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่แค่เงินครับเขาต้องการหัวใจของคู่หมั้นของเธอครึ่งหนึ่งนะครับซึ่งผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่ามันจะทำให้มัน work ยังไงคือควักหัวใจเขามาครึ่งหนึ่งหรือยังไงแต่ช่างมันเถอะครับน้องโรสเนี่ยได้ยินอย่างเงี้ยก็ปฏิเสธนะครับแต่ว่าปีศาจก็ยืนยันนะตามสัญญาเนี่ยมึงต้องรักษาสัญญานะเว้ยสัญญาก็คือกูจะต้องเป็นเจ้าของทุกอย่างที่มึงหามาได้เนี่ยครึ่งนึงไม่ใช่แค่เงินทุกอย่างนี่ไงฮะเขาถึงได้บอกว่าอย่าหาเรื่องไปสัญญากับปีศาจนะครับน้องโรสได้ยินอย่างนั้นก็กลัวครับแต่ตอนแรกก็จะไม่ให้แต่ปีศาจแม่งเผยร่างจริงออกมาปุ๊บโอ้โหเธอก็กลัวมากก็เลยแบบขอร้องใช้คำว่าอ้อนวอนก็ได้เอาครึ่งหนึ่งของชีวิตหนูไปแทนนะคะเพราะว่าหนูเนี่ยรักเขาหนูหาให้เขาได้5 ล้านเขาหาให้คุณได้5 บาทปีศาจเองก็เลยอ่ะโอเคตกลงก็เลยสาปให้น้องโรสนะครับครึ่งเช้านะครับตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจวบจนตกดินเนี่ยโรสจะต้องเป็นปีศาจนะครับและจะต้องหาเงินทำงานให้หนักหาเงินมาให้เขาได้มากยิ่งขึ้นตอนแรกเนี่ยโรสก็แบบโอ้โหคิดในใจเนาะว่าอย่างน้อยฉันกับผัวของฉันเนี่ยก็ยังมีชีวิตอยู่ด้วยกันเดี๋ยวเราค่อยช่วยกันทำมาหากินเนาะแต่เปล่าเลยคนที่เธอเคยเรียกว่าหวานใจเนี่ยกลับทิ้งให้น้องโรสต้องอยู่อย่างเดียวดายนะครับและสู้ชีวิตไปคนเดียวด้วยความ hurt ด้วยความเสียใจด้วยความแบบว่าปวดร้าวในใจทำให้โรสเนี่ยไม่ได้ทำมาหากินเลยนะครับพอถึงเวลาเก็บส่วยอีกครั้งหนึ่งอาบูโผล่มาแล้วไม่ได้เงินนะครับอาบูไม่พอใจอย่างมากก็เลยสาปเลยนะครับสาปให้น้องโรสเนี่ยตลอดเช้าจวบจนตกเย็นเนี่ยก็เป็นปีศาจเหมือนเดิมแต่ไม่ใช่ตัวของโรสเองนะครับคือเหมือนว่ายัด personality เพิ่มทำให้โรสนั้นเหมือนได้มีชีวิตเพียงแค่ตอนกลางคืนเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นเธอก็ได้อ่านดวงตัวเองนะครับผ่านไพ่ทาโร่นี่แหละไอ้ไพ่เนี่ยก็ฉายแสงให้เห็นถึงสัญลักษณ์พลังสถิตหางพระเอกเราเนี่ยแหละพอเธออ่านลายมือเราวันนั้นและเห็นลายมือเราเนี่ยมีสัญลักษณ์ตรงกันเลยเธอก็เลยเริ่มมีความหวังอีกครั้งหนึ่งนะครับผมตาพระเอกของเราเนี่ยได้ยินเรื่องราวทั้งหมดก็เข้าไปปลอบใจเธอนะครับเชื่อผมโรสเธอจะต้องเป็นอิสระจากปีศาจเร็วๆนี้แน่นอนฉันก็หวังแบบนั้นเหมือนกัน ยายปีศาจนั่นเปรียบเสมือนโรคร้ายที่ตามรังควานฉันมาหลายปีฉันรอวันที่จะได้เป็นอิสระไม่ไหวแล้วรอวันที่จะได้เห็นแสงแดดยามเช้าอีกครั้งและฉันก็รอวันที่จะได้เซ็ตหยอไม่ไหวแล้วเธอก็ได้เล่าให้เราฟังนะครับว่าเธอเนี่ยไม่ได้เซ็ตหยอแบบจริงๆจังๆมา10 ปีแล้วนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะฮะถ้าเกิดว่าตอนเธอโกรธหรือว่าตอนเธอเงี่ยนเนี่ยปีศาจก็จะออกมาครอบงำนะครับผมน่าสงสารมากๆนะครับใครเห็นแล้วเนี่ยก็รู้สึกอุ้ยสงสารจับใจอยากจะช่วยเธอนะครับผมเพราะงั้นครับทุกคนเรามาช่วยเธอพ้นจากคำสาปกันเถอะนะครับเป็นไงเหมือนนัก YouTube ปะ <laughs> พระเอกก็อธิบายแผนว่าเอางี้พวกเราจะไปที่เตียงของเธอนะแล้วจับเธอมัดไว้แต่จะไม่มัดขานะเพราะผมจะเซ็ตหยอกคุณยังไงล่ะเช่นเคยครับหลังจากนี้ก็ออกอากาศไม่ได้ครับอยากดูเต็มๆให้เข้ามาดูใน Discord Cowboy ด้วยครับผมก็จะรวบแน่นๆเลยนะจังหวะที่พระเอกของเรางัดไม้มงคลออกมาเนี่ยพร้อมที่จะทิ่มปีศาจเสี่ยวแล้วเชียวเธอก็เรืองแสงส่องสว่างนะครับและกลับร่างเป็นโรสคนเดิมตอนนี้โรสอ่อนแรงมากๆครับและได้ขอให้เราเอาน้ำให้เธอกินไอ้ตัวเอกของเราเนี่ยก็รีบเอาน้ำให้เธอดื่มนะครับแต่อาการของเธอก็ยังไม่ดีขึ้นทำเวทฉันรู้สึกคอแห้งจังเลยเฮ้ยตายเถอะผมจะรีบปลดโซ่ให้คุณแล้วกันทันทีที่พระเอกปลดโซ่ให้กับเธอนะครับก็โดนปีศาจเสียวพุ่งเข้าใส่ทันทีเธอบีบคอพระเอกอย่างแรงพร้อมที่จะส่งพ่อหนุ่มหน้ามนกลับบ้านเก่าเลยแต่ทว่านะครับพ่อหนุ่มของเรานั้นได้ใช้กลอุบายหลอกล่อให้เธอยอมเซ็ตหย่อด้วยนะครับแกอยากให้ฉันทรมานแกก่อนแล้วค่อยฆ่าแกทิ้งอย่างนั้นหรือยังไงผมอยากให้คุณเซ็ตหย่อกับผมต่างหากแหมเสียงพระเอกเปลี่ยนว่าไอ้เหี้ยบางทีมันอาจจะไม่ใช่ความผิดของแกก็ได้บางทีการที่ถูกขังไว้นานๆอาจจะทำให้แกเซ็กเสื่อมหรือไม่แกก็แค่ปอดแหกว่ะนี่พระเอกก็แบบยั่วยวนนะครับผมแกไม่รู้หาอะไรทั้งนั้นเกี่ยวกับปีศาจหรอกเว้ยและนี่ไม่ได้เรียกว่าขี้ขลาดเขาเรียกว่าฉลาดต่างหากไอ้ง่าวเอ้ยแกมันบอสถ้าแกเป็นปีศาจจริงๆก็ซ้ำกับฉันพิสูจน์สิวะพระเอกของเราก็ท้าใหญ่เลยนะครับก็ได้ยังไงแกก็ไม่ใช่ชาวโฟลอยู่แล้วกำลังคันชิไม่อยู่พอดีเลยเชียวก็เช่นเคยครับหลังจากนี้เนี่ยก็ไปดูใน Discord เอาครับไปดูใน Discord นะครับอ่ะพอพระเอกยิงซูจิคุงเข้าไปในตัวปีศาจร้ายนะครับทำให้เธอนั้นแตกสลายหายไปเหลือเพียงแต่โรสที่กำลังอ่อนแรงแอบเสียดายปีศาจเหมือนกันครับเพราะว่าเธอฮอตมากอ่ะพ่อบุญทุ่มก็จะพยุงเจโรสไปนอนที่เตียงนะครับโรสเองก็ได้ขอบคุณเรานะครับและขอให้เราอยู่ด้วยกันก่อนคืนนี้ก็ว่ากันไปครับหลังจากนี้ก็จะเป็นซีนนอนด้วยกันสุดหวานแหววน่ารักนะครับผมตื่นเช้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นโรสกลับไปเป็นร่างปีศาจนะครับแต่ว่าครั้งนี้เธอควบคุมตัวเองได้เธอได้สัมผัสกับแสงแดดครั้งแรกในรอบ10 ปีนะครับมันคงเป็นความรู้สึกที่ดีจริงๆเลยเชียวนะเธอก็ขอบคุณเราอย่างซาบซึ้งที่ช่วยเหลือให้เธอนั้นได้เป็นอิสระอีกครั้งหนึ่งหลังจากนี้เธอจะอนุญาตให้เรามานอนค้างที่นี่กับเธอได้แล้วนะครับทุกคนโอ้โหสุดยอดละหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรมากฮะทั้งคู่ก็นั่งชิลตรงบันไดนะครับก็คุยกันเรื่องเคล็ดลับการรีดน้ำยางจากต้นก้นสวยนะนั่นเองนะครับกูว่าแล้วปีศาจ <laughs> กูว่าแล้วมึงต้องเป็นปีศาจเจ็บรู้โลกต้องรู้เว้ยกูจะไปบอกทุกคนเลยคอยดู <laughs> ฮ่าฮ่า ที่หายแล้วนะทุกคนตอนนี้ไอ้ลุงเจฟมาเห็นโรสตอนเป็นปีศาจเขาให้นะครับพระเอกก็เลยเสนอตัวจะไปตามลุงเจฟมาคุยกันให้รู้เรื่องก่อนนะไอ้ตัวเอกของเราก็วิ่งตามยังไงยังไงก็ตามไม่ทันครับหาที่ไหนก็ไม่เจอจนสุดท้ายก็ต้องยอมแพ้ครับเพราะว่าพระอาทิตย์มันใกล้จะตกดินแล้วเนาะทีนี้พระเอกของเราก็กลับมาเจอกับเจโรสอีกทีนะครับซึ่งตอนนี้เธอได้ซ่อมหน้าต่างเรียบร้อยแล้วนะฮะสุดยอดเลยนะครับผมคนอะไรมอมแมมก็ยังน่ารักเอ้ยน่ารักจริงเลยนะครับเจโรสก็ถามถึงไอ้ลุงนะครับว่าเป็นยังไงบ้างตัวเอกก็ตอบไปตรงๆนะครับว่าวิ่งตามยังไงก็ตามไม่ทันก็เลยเสนอนะให้โรสเนี่ยซ่อนตัวนะสัก 2-3 วันให้เรื่องมันซานะครับแต่โรสก็ปฏิเสธนะครับโรสบอกว่าฉันเสียใจนะที่ฉันเป็นแบบนี้เสียใจที่เป็นลูกครึ่งปีศาจแบบนี้นะแต่จะมาให้ฉันโดนบูลลี่ให้ออกจากบ้านตัวเองเนี่ยฉันไม่ยอมหรอกเราก็เห็นใจครับก็เลยตกลงว่าเอางี้ละกันผมจะช่วยเรื่องของไอ้ลุงเจฟเนี่ยอย่างเต็มที่เลยฝากไว้กับผมได้เลยผมจะจัดการลุงเจฟให้เองตรงนี้ก็ให้ออกมาคิดได้เลยนะครับผมก็ให้เราออกมาคิดแล้วเลือกข้อแรกได้เลยนะครับในระหว่างที่คิดแผนอยู่ในหัวเนี่ยใบปลิวก็ลอยเข้ามาติดหน้าพระเอกอย่างจังนะครับซึ่งเนื้อความข้างในก็คือตอนนี้มีปีศาจอาศัยอยู่ร่วมกับพวกเรานะเห็นมากับตาตัวเองแล้วอันตรายมากใครก็ตามที่รู้วิธีฆ่าปีศาจเนี่ยให้รีบติดต่อมาได้เลยลงชื่อโดยเจปไดเออร์ก่อนที่เรื่องราวจะใหญ่โตไปกว่านี้นะครับตัวเอกของเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยฉันจะต้องไปทำลายพวกใบปลิวนี้ให้หมดเลยที่แรกนะครับที่เราต้องไปก็คือบ้านของน้องเมอร์นะครับผมคลิกที่ใบปลิวปุ๊บน้องเมอร์ก็จะโผล่หน้ามาแล้วก็เก็บไปอ่านนะครับพออ่านเสร็จปุ๊บเธอก็จะเอาไปเผาทิ้งทันทีนะครับเธอรู้สึกว่าการเล่นอะไรแบบเนี้ยมันไม่ตลกกันซะเลยเดี๋ยวมันจะต้องมีคนเจ็บตัวมีคนตายแน่นอนถ้าเกิดว่ายังทำอะไรแบบ bullshit อย่างนี้กล่าวหาคนอื่นว่าเป็นปีศาจอย่างนี้นะครับเมอร์เขาไม่รู้เนาะเมอร์เขาก็แบบคิดอย่างเงี้ยนะก็เป็นคนดีนะน้องเมอร์เนี่ยทีนี้ก็ไปที่ต่อไปกันเลยนะครับก็คือโรงนาของโฮลี่นะครับผมจังหวะที่เราหยิบใบปลิวขึ้นมาเนี่ยไอ้แพะเวรก็แย่งไปแดกเฉยเลยโฮลี่เข้ามาเห็นก็เข้าใจเราผิดนะครับหาว่าเราเนี่ยเอาของแปลกๆให้แพะของเธอกินเลยซัดหน้าเราเข้าจริงจังเลยหนึ่งทีพอเราอธิบายทุกอย่างให้เธอฟังเนี่ยเธอก็รีบขอโทษขอโพยเรานะครับก็ไม่มีอะไรมากฮะไปต่อกันที่สุดท้ายได้เลยที่สุดท้ายก็คือบ้านของเซเลสติน่านะครับพอเราเข้ามาถึงปุ๊บเจ๊เขาก็เข้าใจเราผิดนะครับคิดว่าเราเนี่ยจะเอาใบปลิวมาติดแต่ตัวเอกของเราก็อธิบายตัวเองนะครับไม่ใช่เรามาทำลายใบปลิวต่างหากป้าเซเลสติน่าก็บอกว่าตัวเองเนี่ยก็ไล่เก็บใบปลิวทั้งวันเหมือนกันพอเราดูอย่างเงี้ยก็สังเกตเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าป้าเขาจะดูปกป้องเจโรสเป็นพิเศษนะครับคนอย่างป้าเนี่ยนะจะรักจะเอ็นดูคนอื่นเป็นผมว่ามันไม่ใช่มัน sus มากๆนะครับจังหวะนี้เสร็จสับแล้วเนี่ยให้เรากลับไปที่บ้านของเจโรสนะครับผมไปถึงเนี่ยเราก็จะเล่าให้โรสฟังว่าไอ้ลุงเจฟมันแสบนะมันไล่แจกใบปลิวไปทั่วเลยแต่ว่าฉันจัดการพวกใบปลิวให้หมดแล้ววางใจได้ตัวเอกก็เล่าอีกนะครับเรื่องที่ป้าเซเลสติน่าเขาช่วยเก็บใบปลิวให้เนาะมีหนำซ้ำยังสั่งให้เราเนี่ยเลิกยุ่งกับโรสด้วยป้าเขาดูแบบรักเธอจังเลยไม่อยากรู้ว่าเธอจะเป็นเพื่อนกับป้านะเนี่ยโรสก็บอกว่าเราสองคนไม่ได้เป็นเพื่อนกันหรอกนะครับแต่เดี๋ยวจะโชว์ของดีให้ดูตามเข้ามาดูข้างในได้ก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในเจโรสก็เตือนนะครับว่าระวังค้อนกับตะปูด้วยนะพอดีเธอทิ้งไว้ใกล้ๆประตู สรรหาที่ทิ้งจริง ๆ เลยพอเราเข้ามาข้างในปุ๊บเธอก็จะโชว์เหล้าให้เราดูนะครับและบอกกับเราว่าเนี่ยเธอขายเหล้าให้ป้าในราคาที่ถูกกว่าปกติอีป้าก็เอาไปขายต่อให้คนในหมู่บ้านแถมยังอ้างว่าตัวเองเป็นเจ้าของเหล้าด้วยเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมป้าถึงทนุถนอมโรสมากนะครับไม่ใช่ว่าเพราะรักหรอกนะแต่ว่าเป็นเพราะป้าแม่งกลัวเสียรายได้นี่แหละในระหว่างที่ทั้งคู่นะครับก็คุยกันอย่างเมามันนะไอ้เจฟก็แอบมาสอดแนมอีกครั้งนะครับแต่ด้วยความไม่ดูที่ไม่ดูทางให้ดีๆมันเลยเหยียบเข้าตะปูเต็มๆเอาเข้าไปรองเท้าก็ไม่รู้จักใส่นะทีนี้มันก็ร้องโหยหวนวิ่งหนีไปใช่ไหมเจ๊เขาออกมาเห็นครับตัวเอกก็ถามว่าเมื่อกี้ใครอ่ะใช่เจ๊เปล่าโรสก็บอกว่าดูเหมือนจะใช่นะพระเอกได้ยินอย่างนี้ก็ปิ้งไอเดียว่าเฮ้ยเหมือนอย่างนั้นเหรอคำว่าเหมือนอย่างนั้นเหรอทีนี้ก็ให้เราออกมาคิดแผนได้เลยนะครับให้เราเลือกข้อ2เลยพระเอกก็จะคิดไอเดียขึ้นมาว่าเอ้ยเอางี้แล้วกันเราก็ปลอมตัวน้องเมอร์ให้เหมือนกับเจโรสเลยแล้วก็เอาไปหลอกไอ้ลุงเจฟ น่าสนใจน่าสนใจพอคิดเสร็จก็ให้เราเข้าไปบอกกับเจโรสเลยนะครับถึงแผนที่เพิ่งปิ้งมาเมื่อกี้นะฮะพอเราเล่าไอเดียให้เจโรสฟังไปปุ๊บเนี่ยเธอก็บอกว่าไม่เอาเธอไม่อยากให้ใครรู้เรื่องที่เธอเป็นปีศาจนะครับแต่ไอเดียดีนะแต่แค่ต้องปรับนิดปรับหน่อยเธอเลยเสนอว่าเดี๋ยวจะทำ potion เลียนแบบนะคือใช้ปุ๊บเราจะกลายร่างเป็นคนคนนั้นเลยนะครับโดยที่เธออยากให้เราแปลงร่างเป็นเธอนะครับผมก็ให้เลือกตกลงข้อแรกเลยนะครับตอนแรกเนี่ยพระเอกก็จะกังวลบ้างแหละกลัวจะเสียจูทองคำของมันไปแต่ว่ายาก็คือยาครับคือมันมีผลเพียงแค่24 ชั่วโมงเท่านั้นเองทีนี้ก็ให้เรานะครับไปตามหาวัตถุดิบนะครับโดยที่โรสเนี่ยบอกว่าให้เราไปหาวัตถุดิบวัตถุดิบก็คือเลือดจากใครก็ได้ที่เคยมีประสบการณ์กับการถูกสาปให้กลายร่างใครก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หมาป่าเจ้าชายกบอะไรก็ได้ไปหามานะโอเคทีนี้ก็ให้เรานอนข้ามวันก่อนนะครับพอรุ่งเช้าเนี่ยก็ให้พุ่งไปหาแลมเบิร์ตแพะขี้เหงาได้เลยนะครับพระเอกของเราก็เข้าไปหาแลมเบิร์ตนะครับแล้วก็ไปทักทายเนาะตามภาษาตัวเอกของเราก็ถามว่าเอ้ยเจ้าเคยเป็นมนุษย์มาก่อนแม่นบอแรมก็บอกว่าแม่นแล้วตัวเอกก็แบบ อ๋องั้นเหรอถ้างั้นขอเลือดหัวเจ้าได้บอแต่แลมเบิร์ตไม่ให้นะครับแลมเบิร์ตก็บอกนะครับว่าที่ข้ามีปัญหาเองยังไม่เคยมาช่วยข้าเลยทำไมข้าต้องช่วยเองด้วยวะไปไปมาๆก็ทำข้อตกลงกันนะครับคือพระเอกของเราเนี่ยจะอาสาไปส่งแลมเบิร์ตถ่ายรูปสาวสวยในป่านะครับแลกกับขนหมอยไม่ใช่ขนแกะมันเนี่ยก้อนเดียวนะครับก็ให้ตอบข้อแรกนะครับตกลงที่จะไปส่งมันได้เลยนะครับระหว่างเดินทางเนี่ยเราก็จะเจอกับโพลี่พอดีนะครับโพลี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรที่เราเอาแพะของเธอไปเดินเล่นนะครับพอเราพาแลมเบิร์ตมาส่งถึงที่หมายนะครับแลมเบิร์ตก็จะบ่นว่าดูๆแล้วไม่น่าจะมีคนเลยนี่นาตัวเอกก็ถามแล้วมึงคาดหวังจะเจออะไรนี่มันป่านะเว้ยแลมก็ตอบว่ามันไปได้ยินข่าวลือมาว่าในป่าเนี่ยมีมนุษย์หมาป่าสาวสุดเซ็กซี่อาศัยอยู่ตรงนี้ก็คงต้องไปลุ้นกันเองนะครับว่าในอนาคตเนี่ยจะมีตัวใหม่เป็นมนุษย์หมาป่าสาวหรือเปล่านะครับหลังจากนั้นเนี่ยแลมเบิร์ตก็ให้ขนกับเราจ้าทีนี้ก็ให้เรากลับไปหาโรสได้เลยกลับมาที่เกวียนปุ๊บเราก็จะเจอลุงเจฟอีกรอบนะครับด้วยความมั่นใจว่ายาจะต้องได้ผลแน่ๆพระเอกก็ได้เข้าไปหาลุงเจฟนะครับและท้าให้ลุงเจฟมาหาที่นี่พรุ่งนี้เช้าเลยจะได้พิสูจน์ว่าเจโรสเนี่ยไม่ใช่ปีศาจที่มึงเห็นวันนั้นมันก็แค่ฝุ่นที่เข้าตาเว้ยอะไรอย่างนี้นะครับลุงก็ตกลงรับคำท้านะครับไม่นานโรสก็ออกมาจากเกวียนมาเจอเรานะครับเราก็ทำการยื่นขนแลมเบิร์ตให้พระเอกก็บอกว่ามันได้เป็นขนแทนน่ะมันไม่ยอมให้เลือดเรานะครับโรสก็บอกว่าถึงว่ามันจะไม่ใช่เลือดเนาะแต่มันก็พอใช้แทนกันได้นะครับแต่ว่าฤทธิ์ยาเนี่ยมันจะอ่อนกว่าเลือดหน่อยนะเพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจตรงนี้นะครับถ้าพร้อมปรุงยาแล้วก็เลือกข้อแรกได้เลยเข้าไปข้างในปุ๊บทั้งคู่ก็ช่วยกันปรุงยานะครับในที่สุดยาก็จะเสร็จเรียบร้อย
あらあら。
หลังจากที่โรสช่วยทายาให้เราเรียบร้อยแล้วเนี่ยจนตอนนี้ตัวเอกหน้าตาเหมือนโรสเป๊ะนะครับไม่นานไอ้เจฟก็ตะโกนแหกปากเรียกแต่ก่อนที่พระเอกจะออกไปนะครับโรสก็เตือนพระเอกนะครับว่ายามันดูแปลกๆนะให้รีบกลับมาเด้อก็ว่ากันไปนะครับพอออกมาปุ๊บเนี่ยลุงเจฟก็ตะลึงนะครับที่โรสนั้นไม่มีทั้งปีกและไม่มีทั้งหางนะครับแต่ด้วยความที่คิดว่าเขาเนี่ยน่าจะใช้เวทมนต์มายาหลอกตานะเจฟเลยสาดเกลือใส่หน้าพระเอกแต่พอเห็นว่าโรสไม่ดิ้นไม่เป็นอะไรเลยเจฟก็ถึงกับตกใจนะครับเราก็พิสูจน์ให้เจฟดูว่าเนี่ยเป็นไงกูไม่ใช่ปีศาจเว้ยและยังได้บอกนะครับว่าไอ้ที่แขนมึงเป็นแบบเนี้ยก็เพราะว่ามึงใช้ยาผิดวิธีและที่มึงอ้างว่าดวงซวยก็คือดวงซวยนั่นแหละมันไม่เกี่ยวอะไรกับกูเลยเข้าใจไหมได้ยินอย่างนี้นะครับเจฟก็สำนึกผิดนะครับและขอให้เราไม่เอาเรื่องแถมยังเอาเงินมาให้เรานะครับและอ้อนวอนขอให้เราช่วยรักษาให้เจฟในขณะที่ทุกอย่างกำลังไปด้วยสวยนะครับแต่ไอยาที่ไร้มาตรฐานมันก็สำแดงอาการครับหน้าเดิมของพระเอกก็โผล่มานะครับทำเอาลุงเจฟเนี่ยจับได้ก็แหกปากเรียกชาวบ้านเลยปีศาจมันแหกตาฉัน ด้วยความที่พระเอกกลัวว่าใครจะมาเห็นนะครับผมเลยเอาถุงเงินเสยเข้าไปที่หน้าหนึ่งทีทำเอาเจฟเนี่ยลงไปนอนคุยกับย่าเลยนะครับไม่นานโรสก็รีบออกมาดูนะครับผมหลังจากที่ช่วยกันลากไอ้ลุงไปมัดในเกวียนได้เนี่ยพระเอกก็ขอตัวออกมาคิดแผนอีกรอบนะครับมันก็ได้ไอเดียสุดบรรเจิดนะครับชนิดที่คิดได้แต่แรกก็คงไม่ต้องลำบากกันขนาดนี้นะครับไอเดียที่ว่าก็คือรักษาแขนลุงเจฟให้หายนั่นเองสุดยอดเลยทีนี้ก็ให้เรากลับเข้าไปในเกวียนอีกครั้งนะครับเราก็จะเข้ามาบอกแผนให้โรสฟังนะครับโรสได้ยินอย่างนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะรักษาได้ไหมแต่จะลองดูนะครับหลังจากที่โรสนั่งอ่านหนังสือสักพักใหญ่เธอก็เริ่มพูดอีกครั้งนะครับปรากฏว่าตอนนี้เธอค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าจะต้องรักษายังไงโรสเรียกให้เราไปดูแขนเจฟนะครับและถามว่ามันแปลกๆไหมตัวเอกก็ถามว่ามันแปลกยังไงอ่ะโรสก็บอกให้เราดูรูปร่างมันสิมันไม่ฟิตกับกระดูกเลยไอ้ผ้าเนี่ยเห็นไหมเธอก็ได้หยิบกิ่งไม้มาสาธิตให้เราดูนะครับจังหวะที่เธอเคาะไปตรงกระดูกเนี่ยปรากฏได้เห็นถึงบางอย่างคล้ายกับบาเรียล่องหนนะครับเธอได้บอกว่าเนื้อแขนไอ้งั่งเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนแต่แรกมันอยู่เนี่ยแหละแต่มันมองไม่เห็นเฉยๆคือจากเนื้อมันกลายสภาพเป็นกระจกนะครับผมมองทะลุอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งถ้าเธอคิดถูกเนี่ยเวลาเคาะไปเนี่ยไอ้เจ็บจะต้องเจ็บอย่างแน่นอนเพื่อเป็นการยืนยันนะครับเธอเลยให้เราไปหยิบเทียนมาปลุกมันให้ตื่นนะครับแต่ก่อนที่เราจะเอาไปให้ลุงดมเนี่ยเธอก็เตือนเราอีกรอบนึงนะครับว่าอย่าเข้าไปใกล้เด็ดขาดเลยนะห้ามดมไอ้ยากำยานเนี่ยตรงๆนะครับถ้าดมมากเนี่ยจะหลอนพอเราได้อย่างนี้เราก็ทำการปลุกลุงให้ตื่นนะครับพอตื่นมาเนี่ยโรสก็ทำการเคาะไปเลยอย่างไม่ปาณีนะครับเพื่อดูว่าไอ้ลุงมันเจ็บไหมซึ่งดูอาการเนี่ยเจ็บแน่นอนครับวิธีจะรักษาคือเราจะต้องหลอมแก้วให้ละลายด้วยไฟนะครับพระเอกก็เลยเสนอว่าเฮ้ยเอาไอ้ลุงเนี่ยไปเผาตรงแคมป์ไฟหน้าเกวียนก็ได้นะครับแต่โรสบอกว่ามันไม่ร้อนพอ ไอ้ไฟแคมป์อ่ะทีนี้เจฟก็ดิ้นนะครับดิ้นจนผ้าหลุดออกจากปากทีนี้ก็แหกปากใหญ่เลยครับพวกมึงทั้งคู่ตายแน่กูบอกเลยชาวบ้านเขารู้หมดแล้วกูมาหามึงพวกชาวบ้านจะต้องมาตามหาฉันอย่างแน่นอนไม่เอานะใจเย็นนะพวกมึงจะเผาแขนกูอย่างนั้นเหรอแล้วบอกให้กูใจเย็นเนี่ยนะกูจะเผาพวกมึงและข้าวของทุกอย่างที่เป็นของมึงด้วยไอ้พวกเหี้ยโรสได้ยินอย่างนี้ก็เย้ยลุงด้วยการเอาไฟมาจุดที่มือตัวเองนะครับและบอกว่า sorry น้องพอดีพี่ต้านธาตุไฟนะลุงเห็นก็แหกปากใหญ่โตนะครับด้วยความรกของพระเอกเนี่ยพระเอกเลยเอากำยานอัดเข้าหน้าลุงนะครับหวังให้ลุงแม่งสลบไปกลับกันนะครับลุงไม่สลบแต่ลอยลอยหนักด้วยเคลิ้มชนิดที่ว่าเหมือนคนดูดกัญชาใหม่ๆเลยนะครับผมทั้งสองเลยใช้จังหวะที่ลุงมันเมานะครับออกไปหาของป่ามาทำยารักษาให้มันนะครับพอทั้งคู่ออกเกวียนมาเนี่ยจะเตรียมเข้าป่าทั้งคู่ก็มีการพูดคุยกันเล็กน้อยนะครับไอ้พระเอกของเราเนี่ยก็จำได้ว่าแถวนี้มีหมาป่านะแต่โรสก็บอกว่าไม่มีสัตว์ตัวไหนกล้าจะเข้ามาโจมตีปีศาจหรอกขอเรียกว่าปีศาจเฉยๆนะครับลูกครึ่งปีศาจมันยาวไปนะเฮ้ยมันเหนื่อยนะครับผมพระเอกเนี่ยก็ถามว่าเฮ้ยแล้วพวกมันรู้ด้วยเหรอโรสก็บอกว่ารู้สิพวกสัตว์นะฉลาดมีแค่เจฟนี่แหละที่ไม่ฉลาดที่ไม่รู้จักหยุดจักหย่อนพอสุดท้ายก็ลงเอยด้วยการโดนจับมัดเนี่ยแหละคุยกันเสร็จทั้งคู่ก็ออกเดินทางครับโดยที่ไม่รู้เลยว่ามีชาวบ้านที่มาตามหาเจฟได้ยินสิ่งที่ทั้งสองคนคุยกันนะครับผมเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินความจำเป็นนะครับคาวบอยจะรวบแน่นๆแล้วนะพอเรามาถึงเนี่ยโรสก็พาเรามาเก็บดอกคำบลูมนะครับผมเห็นชื่อมันปั่นอย่างเงี้ยอันตรายมากๆนะครับชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าถ้าผู้ชายไปสัมผัสเข้าเนี่ยจะทำให้หำเหี่ยวหำเฉาเลยน่ากลัวจะจัดนะครับแต่นั่นไม่ใช่เรื่องจริงครับโรสบอกว่าความจริงคือถ้าเราไปคั้นเอาน้ำกระจุยมันออกมาเนี่ยไอตัวน้ำจุยส์เนี่ยอันตรายมากๆมันร้อนมากชนิดที่ละลายตัวเราให้ยวบลงไปเลยนะครับซึ่งเราจะเอาไอ้ดอกเนี่ยแหละไปรักษาลุงกันครับแต่ก่อนจะกลับไปรักษาลุงเนี่ยทั้งคู่ก็เซ็ตหยอดล่อหม้อกันสนั่นเลยทีเดียวเชียวนะครับเสร็จกิจทั้งคู่ก็พากันกลับไปที่เกวียนนะครับเพื่อเริ่มต้นรักษาลุงเจฟอีกครั้งหนึ่งทั้งคู่ก็ต้องผงะนะครับเมื่อเห็นว่าลุงเจฟเนี่ยมันหลุดมายืนยิ้มตาลอยเฉยเลยโรสเลยรีบทำยารักษาให้ลุงนะครับไม่นานเธอก็โผล่มาพร้อมกับยารักษานะครับหลังจากที่โรสทายาไปที่แขนของลุงก็เกิดปฏิกิริยาความร้อนมหาศาลเกิดขึ้นทำให้แก้วที่หุ้มแขนของลุงเนี่ยละลายนะครับผมจังหวะที่ยาเริ่มออกฤทธิ์เนี่ยพระเอกก็แพร่มให้ลุงฟังนะครับคือแบบเห็นไหมโรสรักษาแขนให้ได้นะโรสทำดีกับนายอย่างงุ้นอย่างนี้นะครับก็คือพยายามกรอกหูลุงไปด้วยเรื่องราวดีๆนะครับที่โรสทำให้แกนะครับแต่โรสเองก็บอกว่าเปล่าประโยชน์นะลุงหลอนเบอร์นั้นนะไม่ได้ยินอะไรหรอกนะครับผ่านไปสักพักเนี่ยปฏิกิริยาไฟลุกก็หยุดลงนะครับจากแขนที่โปร่งใสเนี่ยตอนนี้ดำสนิทแล้วนะโรสก็บอกว่าใช้เวลาไม่กี่นาทีเดี๋ยวแขนก็กลับมาเป็นปกติแล้วทันใดนั้นเองนะก็ได้ยินเสียงตะโกนของชาวบ้านดังสนั่นนะครับตอนนี้ชาวบ้านได้แห่กันมาช่วยเจฟกันแล้วนะครับข้างนอกเนี่ยวุ่นวายกันยกใหญ่เลยทีเดียวเชียวไม่นานป้าเซเลสติน่าก็โผล่มาต่อว่าชาวบ้านนะครับและไล่ทุกคนกลับบ้านอย่ามาเสือกเรื่องชาวบ้านเขาอย่างนี้สถานการณ์มันเดือดขึ้นเรื่อยๆนะครับพระเอกเลยเสนอตัวว่าเดี๋ยวฉันจะออกไปซื้อเวลาให้รอให้แขนลุงเจฟหายสนิทแล้วค่อยเอาลุงออกมาอ้างกับชาวบ้านว่าเราแค่รักษาให้ลุงเฉยๆพอพระเอกออกไปปุ๊บเจโรสก็บ่นนะครับจริงๆเราพาเจฟออกจากทางหน้าต่างด้านหลังก็ได้แล้วค่อยแอบไปซ่อนในป่าก็ว่ากันไปตกเย็นค่อยกลับมาตีเนียนก็ได้นะแต่ลุงเจฟก็พูดขึ้นมาหน้าตาเฉยเลยให้หนีออกจากหน้าต่างงั้นเหรอไม่เอาด้วยหรอกตอนเนี้ยเข้าใจทุกอย่างแล้วว่าเธอน่ะเป็นคนดียังไง นะแต่ฉันเห็นด้วยที่หำเวทต้องการความช่วยเหลือจากพวกเราเพื่อทำให้ทุกคนยอมรับในตัวเธอสติลุงกลับมาแล้วนะครับทุกคนแถมยังดูใจเย็นอย่างผิดธรรมชาติอีกด้วยเจ้มจนสุดๆครับตอนนี้ตัดมาทางฝั่งของพระเอกเนี่ยพี่แกก็มาแถกับชาวบ้านยกใหญ่เลยนะครับว่าที่เจ็บอยู่ในเกวียนของโรสเป็นเพราะเจ็บเข้ามาขอให้โรสยกโทษให้และช่วยรักษาแขนให้เขานะครับแผลแบบ 120% ได้สักพักเนี่ยลุงก็ออกมานะครับแต่ไม่ใช่แค่ลุงครับโรสก็ออกมาด้วยพระเอกก็ตกใจชิบหายเลยแต่ที่ตกใจกว่าคือชาวบ้านครับทุกคนนี่คือตกใจแหกปากวิ่งหนีกันยกใหญ่เลยครับขนาดป้าเซเลสติน่าที่เป็นติ่งของน้องโรสเนี่ยก็ไม่อยู่ครับเขาวิ่งหนีขี้แตกเหมือนกันแต่ว่าลุงเจฟก็ได้ออกมาเรียกให้ทุกคนกลับมาก่อนนะครับและได้โชว์แขนของเขาให้ทุกคนดูพอทุกคนเห็นปุ๊บก็พากันตกตะลึงนะครับแขนของลุงเนี่ยกลับมาดีแล้วนะครับลุงยังได้พูดจาโน้มน้าวให้ทุกคนใจเย็นลงนะครับและขอให้ทุกคนเชื่อใจว่าโรสไม่ใช่ปีศาจที่พวกเราจะต้องกลัวเธอเป็นคนดีต่อให้เธอจะดูเหมือนปีศาจแต่เธอนั้นมีจิตใจที่ดีงามสุดท้ายด้วย skill การโน้มน้าวของลุงนะครับบวกความโลภของป้าเซเลสติน่าจึงทำให้ทุกคนเปิดใจรับโรสเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ community นะครับเหมือนกับที่โจ๊กเปิดรับทุกคนที่รักและชื่นชมในการเล่นเกมจีบสาวไม่ว่าจะ H และไม่ H นะครับให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ community คนรักเกมเสียวได้เลยใน Discord โจ๊กเนี่ยจะเต็มไปด้วยผู้คนมากมายนะครับที่ชื่นชอบในการเล่นเกมเสียวเข้ามาเลยครับไม่ว่าคุณจะเข้ามาเสพเนื้อเรื่องเข้ามาเสพฉากเสียวหรือเข้ามาเพื่ออยากหาเพื่อนคุยเนี่ยก็เข้ามาได้ครับส่วนตัวโจ๊กเนี่ยจะสิงที่ช่วง2 ทุ่มขึ้นไปนะครับถ้าเห็นว่าโจ๊กอยู่ในห้องเหงาๆเนี่ยก็เข้ามาทักโจ๊กได้ครับโจ๊กก็เหงาจริงนะครับอ่ะเข้าเรื่องต่อนะครับคือตอนนี้ทุกคนก็ happy นะครับชาวบ้านยอมรับเจฟหายและสบายดีแล้วก่อนที่เจฟจะไปเนี่ยก็ถามถึงเงินที่เราเคยเอาตบหน้าเจฟนี่แหละพระเอกก็เลยรีบกลับไปหยิบเงินนะครับพร้อมขอโทษที่ตัวเองเคยตบหน้าเจฟไปเจฟก็ไม่ได้ถือโทษอะไรนะครับอีกทั้งเจฟก็ได้เอาเงินก้อนนี้ยกให้โรสนะครับเพื่อเป็นการขอบคุณที่ช่วยรักษาให้เขาจบเรื่องวุ่นวายทั้งสองก็พากันเข้าไปนอนพักในเกวียนนะครับแต่ก็ต้องสะดุ้งตื่นนะครับเพราะมันเหมือนกับว่ามีอะไรหล่นใส่หลังคาเกวียนนะทั้งคู่เลยออกมาดูว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับปรากฏว่ามันคือเสียงของเหล่ากาดำนะครับที่บินมาเกาะพวกมันพูดอยู่คำเดียวจ่ายจ่ายจ่ายคำนี้เลยคำนี้คำเดียวจริงๆซึ่งกาเหล่านี้คือสมุนของอับบูนะครับมันส่งมาเก็บเงินเก็บส่วนแบ่งนี่แหละตอนแรกเนี่ยโรสก็จะไม่ให้ครับเพราะมันยังไม่ครบเดือนเลยนะครับแต่ปีศาจเนี่ยมันสำแดงฤทธิ์เดชไงเธอเลยแบบ เลยจำเป็นต้องรีบเข้าไปเอาเงินที่เจฟเพิ่งให้มาเมื่อกี้มาจ่ายให้มันไปนะครับแต่เหล่ากาดำก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับและยังคงพูดคำเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยความโมโหนะโรสเลยจะเข้าไปร่ายเวทใส่พวกมันแต่เธอกลับร่ายเวทไม่ออกนะครับตัวเอกก็ทักนะว่าบางทีเธออาจจะร่ายผิดก็ได้ลองไปร่ายอีกรอบดูสิเธอก็ลองร่ายอีกรอบนะครับแต่ก็ปรากฏว่าไม่ได้เหมือนเดิมพระเอกก็พูดว่าเฮ้ยไม่ต้องเครียดนะใจเย็นๆนะมันอาจจะเป็นเพราะว่าเธอเหนื่อยแน่ๆเลยช่วงนี้เธอพักผ่อนน้อยนะครับได้ยินอย่างนั้นเธอก็บอกว่ามันก็น่าจะใช่แต่ท่าทีเธอดูไม่ปกติครับก่อนที่จะไล่ให้เรากลับบ้านนะแถมยังตะโกนดังลั่นนะครับว่าคืนนี้ร้านปิดแล้วถ้าอยากได้ยาให้มาใหม่พรุ่งนี้หลังพระอาทิตย์ตกดินทั้งที่ไม่มีคนอยู่แถวนั้นเลยนะครับเธอก็ปนแหกปากเหมือนจะบอกใครอย่างนั้นนะครับก่อนที่เธอจะรีบเข้าเกวียนของเธอไปและปิดประตูไล่เรานะครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันสัมผัสได้ชัดเลยนะครับว่า EP เนี่ยแม่งยาวจริงๆและหลังๆมาเนี่ยผมเริ่มจะแรปเริ่มจะพูดไวไม่เข้าใจยังไงขอโทษด้วยนะครับเอาเป็นว่าช่วยกันกด sub กดไลค์ใส่กระดิ่งให้คาวบอยกันด้วยนะครับทุกคนไปละ bye